สวัสดีครับผมจุจุออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมก็ โดนอยู่กับพี่หนุ่ม แล้วก็โดนหลอกมาหรือเปล่าไม่รู้
ลองดู
มีเวลาตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงขาดอีก5 นาที5 โมงนะครับ
ลองดู
มีเวลาสัก1 ชั่วโมงกว่าๆอันนี้
แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> ด้วยความเซียนนะครับ พี่ก็บอกว่าอยู่บ่อ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเลยก็เลยมาเลย
พี่ก็เพิ่งมา
อุปกรณ์ไม่ได้เตรียม <laughs> เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรไม่ได้เตรียมเลยนะครับมีแค่คันเบ็ดติดรถมาอย่างเดียว
ความอยาก
เดี๋ยวความอยากของคนนะครับ
เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ
ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า
ตัวหนึ่งก็คุ้ม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย1 ชั่วโมง จะได้ปลาหรือได้แห้วไปติดตาม
ลุย ถอย
โอ้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยนุ่ม โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย
มาที่หลังโดนด้วย
โดนแล้วเว้ย
มาที่หลังโดนด้วย เดี๋ยวนี้แป๊บใจเย็น
โดนแล้วเว้ย โอ้ย
เงียบๆไม่เป็นไร
เก๋าเก๋าเก๋า
เงียบๆไว้ เย็นเย็น โอ้โหสุดยอดจริงๆอะมาที่หลังโดน
เก๋าเก๋าเก๋า
เก๋าป่ะ
เก๋าเก๋าโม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 
เจ๋วเจ๋วสุดยอด ยอดเลย
เก๋าเก๋าโมโม
สุดยอดสุดยอด
มาแล้วอาปากมันเลย
เนี่ย
ไม่ต้องให้รอด เก๋าเก๋าโมโมเดี๋ยว
เรียบร้อย
โอ้โห
แหลมเลย
แหลมแหลมแหลม
อ้าวหล่อเลยหล่อหล่อหล่อสุดยอดสุดยอด
แล้วก็ เป็นไง
<laughs> ไม่หลอกครับไม่หลอกนะไม่หลอกไม่หลอก
มาทีหลัง นะ มาทีหลังดังกว่านะครับ
สุดยอดสุดยอด
อ๋อ ใช้เวลาไป20 นาที
โอ้โหสุดยอดเจ๋วเจ๋ว
เป็นไงตัวนี้
ไอ้ตัวนี้หมานี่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 หมานี่
เอ้ย
โอ้โห
เก่าเก็บพี่ เอ้าคืน
เอาดิเอาเก็บกัน
มีพี่มีเอานี่อ่ะ
สุดยอดเห็นไหม แต่มีจริง
โอ้
ไม่เสียเที่ยวใช่ไหมบอกแล้วไม่เชื่อ มาช่วงนี้แหละดีแล้ว
ไม่ผมเห็น น้ำมันขุ่นอยู่ตรงนี้
นะ
มันไล่อยู่
เนี่ย
ดูครับ
แหลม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 โอ้โหเหยื่อไม่มา
วันนี้ก็โอ้ ชัดเจนนะครับเก๋าบ่อลุงน้อยนะครับพันท้าย20 นาทีกับเวลาตอนช่วง5 โมงเย็นนะครับไงครับเก๋าไม่ผิดหวังจริงครับไซส์นี้ก็ ประมาณ โลประมาณโลครึ่งนะครับ รอเลยรอเลยยา เก๋า
ตัวก่อนนะ ตีไอ้กระพง
เห็นตรงไหนนะคุณตีใส่อย่างเดียว เฮ้ยผมเห็นเลยเนี่ยผมเห็นเลยแม่งขุ่นเป็นวงเลยน้ำแม่งขุ่นเป็นวงสีน้ำตาลเลย โดนนะ โดนนี่เดี๋ยวแม่งขึ้นอยู่ผมว่าแล้วเท่ โดนจนได้ ผ่านแล้วเรา หรืออยู่ วะพี่ นั่นนะครับโดนแล้วโดนแล้ว
นั้นเอาเหยื่อไป
จัดไปพี่เดี๋ยว ต้องโดนเนี่ย อ่ะ อันนี้จะต้อง แช่งว่าอะไรดีพี่หลุดขาดหลุดขาดอย่างงี้ป่ะ ฮะ
ไม่เก๋าไม่กลัว
โอ้เก่าไม่กลัวนะไม่ได้ใช่แบบปลาบ่อใช่ป่ะพี่ หลุดขาดหลุดขาดอ้าวหลุดขาดหลุดขาดอย่างงี้ป่ะไม่ใช่นะ ดูกัน นี่ก็ยัง ไม่มีเสียงร้องอืดอาดอืดอาดเลยพี่ ปึ๊ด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 ไม่มีอ่ะ
นี่ ไม่ใช่สปินนะ
นะ
เทสไม่มีเสียง
อ๋อไม่มีเสียงอ่ะ ก็
ออดตายแล้วเหรอ
ฮะ
ออดตาย
พี่ยังไม่มันยังไม่ขึ้นอ่ะพี่รู้ได้ไงมันรอด นะ ไอ้นี่ไปเดี๋ยวผมนี่ให้ เล่นไปเล่นไปพี่เล่นไป มายังมายัง
ดีไม่
กาดอยู่แล้วแม่งขึ้นอยู่ตรงนี้ตั้งนาน
ต่อนะ
ขึ้นอยู่ ขึ้นกลับอยู่ปึ๊ด หัวเกยเลย แหมเลี้ยงอย่างกับเลี้ยงลูกเลยนะ
แล้วโดนเกี่ยวไป
แรงมันดีเว้ย
เขาบอก เด็กหัวดีกว่า แกล้งปล่อยปลาเขานะ นี่แกล้งปล่อยปลาเขานะ เงา
แกมีโอ้ติดข้างพี่ปลาฟาวเนี่ย
เอ้ยไม่ฟ้าวนี่เสีย
เดี๋ยว ไม่ฟาวได้ไงพี่ดูดิ
อ๋อถือว่าใช้ได้
นี่ เอาดูเอา ปลา นี่ดูยัง ปลาไม่ได้เข้าปากเลยบอกปลาฟาวบอกไม่เอาดูดิ
เออไม่ใช่มันนอนอยู่ก็ไอ้ปลุกมันตื่นเนี่ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่
โอ้โห ดูดิ
นอนอยู่ เดี๋ยว
ครีมเดี๋ยว ครีม บอกปลาฟาว
ไปโดนโทรตาม
อ่ะ
ฟ้าวก็ฟ้าว
เอาปลา
โทรศัพท์
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ปลาเก๋า1ตัวก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ กับเวลา1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ น่ากินมากเลยครับปลาเก๋านี่ ปลาเก๋าตัวผู้ก็คือปลาเก๋าดอกนั่นเองนะครับ อันนี้ อ่ะ หวังว่าทริปนี้คงจะ สนุกสนานนะครับ1ตัวประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ